เลนซ้าย ไปเลยพี่พีเราวิ่งซ้ายเราวิ่งซ้าย
ก็เป็นข้อสงสัยนะครับว่าเกสามเกลอตรงกลางเนี่ย ต้องเป็นกลมๆอย่างเดียวหรือเปล่า
แต่ก่อนเนี่ยผมคิดว่าต้องเป็นกลมอย่างเดียว แต่พอมาหลังๆผมก็เห็นรถหลายคันที่เป็น RX-3 เดิมอะที่เราไม่ต้องดูเมืองไทยนะ
ครับ
เราไปดูเราเห็นเราเปิด อาจจะ Google เปิดอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เห็นเป็นจอเหลี่ยม ก็มีนะ ก็เยอะนะ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมี ไม่ใช่กลมอย่างเดียวก็มี
จอสามเกลอกลมก็มีใน Familia GF ด้วยแกน Familia ผมก็เห็น
ใช่ ตัวมิเตอร์เองมันก็รู้สึกคล้ายหรือเหมือนกับ Mazda 929 เดิมๆด้วย
ครับ
ผมว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกว่ารถคันไหนมีจอกลมแล้วแจ๋วกว่าอะไรเงี้ยผมว่าอยู่ที่ความชอบอยู่ที่ความสะดวกนะผมว่าคันสีตองตองเนี่ยคันนั้นก็จอเหลี่ยม
ครับ
ทั้งที่คันนั้นก็ย้ายของจาก RX-3 ทั้งคัน คันนั้นจริงๆผมย้ายของมาจากญี่ปุ่น
ครับ
ทั้งคัน
อ๋อ
แต่มันคือสมัยนั้นรถมันไม่แพงไง
ครับ
20 กว่าปีที่แล้ว คือได้ RX-3 จากญี่ปุ่นมาทั้งคัน
ครับ
เราตัด ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เราคงพยายามไม่ตัด เราตัดแล้วก็ย้ายของเลย
ครับ
คันนั้นนะฮะย้ายทุกอย่างฮะซื้อรถเต็มคันอย่างนี้เลย คือที่ญี่ปุ่นอาจจะแบบเฮ้ยจอกลมหมดแม่งไม่สุดว่ะ กูต้องเหลี่ยมถึงจะสุดเออกลมอาจจะเป็นของไม่แต่งไงเออฟิตกับแจ๊สอ่ะ
ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอารมณ์นั้น
แต่รถหลาย ๆ คันนะถ้าไปดูฝั่งนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเราก็จะเจอเป็นจอเหลี่ยมนะครับ
ครับ
ซึ่งทางนั้นรถจะเป็นเครื่องคาบิวเดิมล้อเหล็ก รถจอดในป่าอย่างเงี้ยมันคงไม่เปลี่ยนเกจป่ะ
แล้วก็มาอยู่กับชาหน้าหวานนะครับพี่ใหม่ PNC นะครับพี่ใหม่
ครับ
คันนี้ นี่เป็น RX-3 คันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ไอ้คันที่ไม่เท่าไหร่ครับ คันนี้จริง ๆ แล้วถ้าเทียบกับคันที่มีอยู่แล้วนะคันนี้จะเป็นคันแรกของผมที่เป็นหน้านี้ จะเป็นหน้าแรกของ RX-3 นะฮะ
ครับ
ก็จะไม่เหมือนคันอื่น ๆที่มีอยู่นะฮะ หน้านี้จะเป็นหน้า RX-3 ตัวแรก เครื่องติดรถก็จะมีทั้ง 10A และ 12A หน้านี้
โดยที่หน้าแบบนี้ก็จะเรียกติดปากว่าหน้า
10A หน้า 10A ถ้า
11 แต่ก็
20 ปีที่แล้วหรือตั้งแต่ไหน ๆ ที่เราเห็นหน้า RX-3 มาเนี่ย ใครๆก็จะบอกว่าอีกหน้าหนึ่งอ่ะสวยกว่า เพราะอีกหน้าฉลามคือหน้านั้นจะแหลมกว่า
หน้าฉลาม ครับ
แล้วก็มีความกว้างตรงนี้มากกว่านะฮะ แล้วก็เป็นตัดตรง จะดูตรงนี้ชิ้นนี้จะใหญ่ แล้วก็จะดูสปอร์ตกว่า อันนี้มันจะออกโบราณ เพราะว่า พวกอุปกรณ์กรอบไฟอะไรเงี้ยมันเป็นโลหะทั้งหมด มันจะดูโบราณ ใครๆเล่น หรือแม้กระทั่งผมเองอ่ะไม่รู้นะแต่ว่าอย่างผมแต่สมัยก่อนเนี้ยก็ไม่มองหน้านี้เลย ก็จะมองอีกหน้าหนึ่งตลอดว่าแบบสวยกว่า แต่พอมาตอนนี้เรารู้สึกว่าไอ้หน้านั้นอ่ะมันเยอะอาจจะเยอะด้วยรถรุ่นนั้นอาจจะเยอะก็เลยหาดูง่ายกว่าในตอนนี้นะฮะแล้วก็เมืองนอกเองผมว่าก็จะเป็นหน้านั้นซะส่วนใหญ่ ก็เลยอยากได้รถที่เป็นหน้านี้ไว้บ้าง ผมว่าน่าจะหายากกว่า เท่าที่ราคาของแล้วก็เวลาเราหาอะไหล่รุ่นนี้ดูในเมืองนอกนะฮะหน้ารุ่นนี้จะหายากกว่า
ได้ข่าวว่าไม่มีอะไร reproduct ด้วย
มัน repro ไม่ได้ การขึ้นรูปมันเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูป
ครับ
เป็นเทคโนโลยีสมัยโบราณนะครับอย่างอีกหน้าหนึ่งเนี่ย มันเป็นเดิมมาเกิดมาเป็นพลาสติก มันทำให้มันก๊อปปี้ได้เป็นไฟเบอร์ได้
อ๋อ ไฟเบอร์ก็ทำได้
ไฟเบอร์ ใช่ฮะ แต่มัน
แต่
สีมันก็จะไม่เหมือนนะผมว่ามันเพราะว่ามันอย่างเงี้ยเขาโชว์สีอลูมิเนียม
อ๋อ
แต่ถ้าดูใกล้ๆก็จะรู้ว่าเป็นมันไม่ใช่สีพ่น
ครับ
มันเป็นเนื้ออลูมิเนียมเลย
ครับ
สำหรับหน้านี้เนี่ยฮะ
ครับ
หน้านี้โลโก้ตรงนี้จะใหญ่กว่า
ครับ
จะเหมือนกันนะฮะแต่ใหญ่กว่าจริงๆ แล้วขนาดจะใหญ่กว่า แล้วก็มีตัวหนังสือ
อ่า
Rotary Engine ถ้าเป็นอีกหน้าหนึ่งอะฮะก็จะเรียบเป็นเส้นสามเหลี่ยม แล้วก็ขนาดเล็ก แต่ถ้าไม่เปรียบเทียบกันเนี่ยจะดูแทบไม่รู้ว่าต่างในเรื่องขนาดนะฮะจากประสบการณ์อะบางทีเราศึกษามากๆอะพอเจอรถจริงมันอาจจะไม่ใช่อะอย่างมีรถคันหนึ่งเป็นรถแวนนะฮะรถแวนเป็นหน้า 12ฮะหน้าฉลาม แต่ก็เป็น RE10 นะฮะรถผมเป็น RE10 ออกจากโรงงานเครื่องเป็น 10A คางล่างก็เป็นคางตัวนี้ คางตัวนี้กับคางหน้าฉลามอะฮะมันจะไม่เหมือนกันเรียกคางงุ้มก็ได้
ครับ
อย่างคันแวนผมก็เป็นหน้าฉลาม แต่เป็นคางงุ้มแล้วเครื่อง 10A
ครับ
โลโก้ตรงนี้ก็เป็น RE10 แล้วคันนั้นก็คือแน่นอนว่ารถออกจากโรงงานมาเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะมันข้อมูลมันปีมันเก่ามากนะ ผมว่าบางทีศึกษาก็เราก็ไม่รู้อีกรถส่งไปขายประเทศไหนเราได้มา เราก็ทำไมสเปคมันไม่เหมือนจากในตำราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หน้าฉลาม 12A ก็ส่วนใหญ่ก็เจอก็จะเป็นคางยื่น
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เราเจอเป็นคางยื่น แล้วก็ที่เราเห็นส่วนใหญ่ไม่ใช่หน้าเหล็ก เป็นหน้าไฟเบอร์ หน้าไฟเบอร์ที่หล่อกันออกมาใช้เนี่ย ก็จะเป็นหน้าไฟเบอร์คางยื่นทั้งหมด
ครับ
ฮะไม่มีคางงุ้ม จริงๆคางงุ้มเวลามาแต่งซิ่งมันไม่สวยอะฮะมันดูโบราณนะ ชิ้นส่วนมันอย่างชิ้นหน้าของ Mazda 808 หรือ RX-3 เนี่ย มันสามารถแยกชิ้นได้กับตัวถัง คางหน้าก็เหมือนกัน ก็แยกได้ ดังนั้นมันอาจจะเป็นรอยต่อของเหลืออะไรอย่างเงี้ย ผมเดานะ
แล้วหน้าเนี่ย RX-3 กับ 808 เนี่ยมันสามารถ swap กันได้เลยไหมครับ
ได้เลยตัวถังเดียวกัน ชิ้นหน้าเนี่ยฮะหน้าตัดเนี่ยแกะได้เลย ชิ้นนี้จะ โดยรถทั่วไปจะไม่ค่อยมี รถทั่วไปหมายความว่า RX-3 อะนะฮะเป็นรุ่นไหนปีไหนถึงมีเนี่ยผมก็ไม่รู้ละเป็นปีเก่า
จะไม่ได้หมายความว่ามีเฉพาะรุ่น GT มันก็จะมี Super Deluxe
ๆ ใช่ใช่
S อะไรของเขา
ใช่แล้ว อันนั้นคือส่วนใหญ่เราอ่านตามตำราญี่ปุ่น
ครับ
ถูกอ้างอิงจากโรงงานผู้ผลิตใช่ไหมฮะแต่ถ้าไปเจอรถประเทศที่แบบนิยมรถที่สมัยนั้นมาสด้าส่งออกเยอะอย่างพวกนิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ย ผมก็จะเจอรถที่แบบนอกเหนือระบุปีต้องอย่างนู้นต้องมีนั่นอะไรเงี้ยรถพวกนั้นก็ไม่เหมือนนะก็จะเจออยู่บ่อยๆที่ไม่เหมือน
ภายในสีแปลกๆสีครีมสีน้ำตาลอะไรเป็นแล้วแต่ภูมิประเทศ
อ๋อเอออะไรอย่างเงี้ย เสาอากาศเงี้ยก็ไม่เหมือน
ครับ
เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยฮะเจออยู่เรื่อยๆที่แบบอ้าวทำไมปีนี้เคยอ่านหรือ รุ่นพี่ๆเคยบอกปีนี้ต้องมีนั่นปีนี้ต้องมีนี่เวลาเราไปเจอรถเดิมๆมาคันอ้าวไม่เห็นมีเลยเขาบอกก็รถเขาก็เดิมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วแต่ปีแล้วแต่ล็อตที่นำเข้ามา
ใช่ใช่แล้วก็การจะสืบค้นมันก็ยากมากนะมันเก่ามาก
สุโกศลมาสด้าก็ไม่เหลือแล้ว <laughs> ก็จะไปหาตำราเก่าที่ไหน
ผมว่าก็ไม่ได้อิงว่าจะต้องแบบทุกอย่างออกจากโรงงานคันนี้เป็นยังไงต้องเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราก็เอาสะดวกเราก่อนอะของมันก็แพงด้วยฮะ
ครับ
ปัดน้ำฝนเนี่ยผมว่าเหมือนนะ RX-3 กับ 808 ผมว่าเหมือนกัน
แต่ว่าก็ค่อนข้างหายากอยู่
ใช่ฮะถ้าเดิมๆหายากเสาอากาศหายากผมเพิ่งทราบมาว่าเสาอากาศเนี่ยพวงมาลัยซ้ายกับพวงมาลัยขวาไม่เหมือนกันพี่ปีชาบอกมันจะมีเสาสั้นกับเสายาวเสาสั้นเนี่ยต้องอยู่ข้างนอกถ้าเราเอาอันเนี้ยไปใส่รถพวงมาลัยซ้ายมันจะกลายเป็นว่าเสาสั้นอยู่ข้างในติดกระจกหน้ามันจะกลายเป็นว่าเอาของซ้ายมาใส่ขวา
ครับ
หรือขวาไปใส่ซ้ายที่แน่ๆเนี่ย Super Deluxe เนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีคิ้วบังโคลน
ครับ อ๋อ
สเตนเลส
อ่ะ
ฮะชิ้นนี้
เป็น
GT เนี่ยจะไม่มี GT มันคล้ายๆเป็นรถแบบ
lightweight
ออกมาซิ่ง
อ่า
เฟอร์นิเจอร์จะน้อยแต่ผมก็คิดจะใส่นะครับถ้าตอนแรกเป็นล้อแม็กผมไม่คิดจะใส่คิ้วแต่พอเป็นล้อเหล็กเนี่ยผมคิดจะใส่คิ้วผมว่ามันสีมันไม่มีโครเมียมมาตัดมันไม่มีอะไรเงาๆมาตัดก็เลยคิดจะใส่คิ้วก็อาจจะไม่ตรงว่า
ครับ
GT ไม่มีคิ้วแต่ว่าเราว่ามันสวยก็ใส่อะ
คิ้วกับบันไดกับคิ้วที่มุมล้อหลังเรียกว่าเป็นของแรงเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ฮะผมว่า808ตัวที่เป็น Deluxe น่าจะมีใช่ใช่แต่ว่า4ประตูกับ2ประตูไม่เหมือนกัน
อ๋อใส่กันไม่ได้ด้วย
เพราะว่าชิ้นเนี้ยถ้าเป็น4ประตูอะประตูมันมาอยู่ตรงขอบนี้ด้วยชิ้นเนี้ยต้องแยกชิ้นตอนนี้คันที่วิ่ง
ครับครับ
drag อยู่อะครับคัน4ประตูผมอะใส่ชิ้นนี้แล้วใส่คิ้วนี้แล้วฮะชิ้นนี้จะเป็น3ชิ้นเพราะมันต้องเป็นชิ้นประตูอีกอันหนึ่งอันนี้จะไม่เหมือนกันระหว่างคูเป้กับ4ประตูฮะแวนก็ไม่เหมือนอีกแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือว่า RX-3 เนี่ยฮะตรงนี้ต้องเป็น slope ข้างหลังอะต้องออกมาเพราะว่าตูดมันรีบอะก็เขาก็ยกเลนอะให้มันขึ้นมาถ้า808คือจะเรียบหมดแล้วก็จะมีต่างสีด้วยเคยถามพี่ปีชามันก็รู้ถ้าเป็นสีแดงจะเป็น
ครับ
US spec คันเขียวตองผมอะคันนั้นสีแดงคันนั้นผมใส่สีแดงไฟท้ายเหมือนกันไฟท้ายก็จะมีรุ่นที่เป็น3สีคันเขียวตองผมอะจะเป็น3สีอันนี้เป็นแดงหมดถ้าสมมุติว่าเป็นรุ่น3สีมันจะมีอันใดอันหนึงเป็นส้มแล้วก็ถ้าเป็น808กันชนจะไม่มีทับทิมตัวนี้กันชนก็จะต่างกันระหว่าง
สองสี
RX-3 กับ 808 808 จะไม่มีเว้าให้ทับทิมอยู่ไม่มีของก๊อปด้วยอันเนี้ยต้องแท้เท่านั้นโลโก้หลังนี้ผมเข้าใจว่านะเข้าใจว่าน่าจะเป็นเดิมรถหมดยกเว้นชิ้นนี้เพราะจริงๆไอ้โลโก้ตัวนี้ใน RX-3 ผมไม่เคยเห็นโลโก้ตัวนี้จะอยู่ใน R100 กับ RX-2 จริงพอมันไว้ติดตรงกระจังหน้า
ครับ
มันจะมีหลักยื่นออกมา 2-3 อัน ผมก็หักทิ้งมันเป็นอลูมิเนียมหล่อนะฮะชิ้นเนี้ย
ครับอืม
ผมก็หักทิ้งแล้วมาติดกาวสองหน้าของมีใส่ๆเข้าไปเดี๋ยวพอมันลกๆเราก็เลิกใส่เองอะ
ครับ <laughs> ครับผม โอเค เครื่องยนต์ครับพี่ใหม่คันนี้เป็น
หลักๆคันนี้เป็นเครื่อง 12A Bridgeport Weber เป็น NA เราใช้เกียร์ 13B เป็นเกียร์ FC เพราะว่าเกียร์ 12A มันไม่ทน ถ้าเครื่องแรงมันไม่ทน ก็ด้วยปีรถ 12A ส่วนใหญ่ก็จะเก่ามาก ขับก็อาจจะมีเข้าแชป เข้ายากอะไรเงี้ย ก็คือ 13B ขึ้นที่เดิม ไม่ได้ดัดแปลงอะไร มันเหมือนกัน แต่ก็จะเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักนิดหน่อย 13B จะใหญ่กว่าหนักกว่า
ครับ แอบใส่มูเล่ซิ่งด้วย
ใช่ฮะ อันนี้มันเข้าใจว่าน่าจะเป็นอเมริกานะฮะมูเลน่านี้ คือต้องบอกงี้มันเป็นชุดแต่งพวกเครื่อง NA เพราะว่าเครื่อง A ส่วนใหญ่อะ เกิดมาจากไม่ใช่เป็นเครื่อง FD ที่เป็นสายพานหลายร่อง มันเป็นสายพานร่อง V แล้วมันชอบสลิปชอบดัง
ครับ สายพานโบราณนะเอาว่างั้นเถอะ
สายพานโบราณชอบลื่นดัง ตัดปัญหาใช้เป็นสายพานแบบนี้จะได้ไม่มีเสียงดัง แต่ก็อันนี้ก็ยังหนีไม่ได้ต้องมาใช้สายพานอันนึง แต่เป็นอันนี้โหลดมันน้อยฮะ อันนี้พี่ปีชาทำมาเป็นคอมแอร์พวกคอมแอร์รถเล็กๆอะครับ คอมแอร์พวกรถกระป๋อพวกอะไรเงี้ย เพราะว่าพอเครื่องเราทำ port มันแทบจะไม่มีแรงบิดมันน้อยที่รอบต่ำให้เปิดแอร์ได้เวลารถติด ไม่จำเป็นต้องแบบขับลอยแล้วถึงเปิดแอร์ได้เลย
อ๋อ ครับ
คอมแอร์ชุดมันเบามาก
แล้วระบบจุดระเบิด
เดิมหมดนะฮะ มีคอย MSD แล้วก็มี MSD ตัว Igniter ข้างในอีก 2 ตัว
ครับ
สัญจ่ายเดิม 12A
ช่วงล่างไม่ธรรมดานะเนี่ย
ฮะช่วงล่างก็เหมือนรถเก่าญี่ปุ่นทั่วไปที่เวลาเราดัดแปลงเราอยากโหลดอ่ะก็ใช้ดุมเดิมตัดแกนโช้คออกสร้างเกลียว หา strut มาไขใส่ หัวโช้คก็เจาะรูให้เข้ากับเบ้าเดิม พยายามหาขนาดความยาว แล้วก็ค่า K สปริงหาโช้คที่มันเกิดมาน้ำหนักใกล้เคียงรถเราอะไรอย่างเงี้ยฮะคันนี้ข้างหลังเดิมเป็นเดิม RX-3 คือเดิม RX-3 ฮะแหนบอ่ะพี่ปีชาที่สร้างรถคันนี้เขาบอกว่าแหนบมันไม่เหมือนกันคือ RX-3 เนี่ยเกิดมาเนี่ยรถจะเตี้ยกว่า 808 เลย ทีนี้เตี้ยกว่าเนี่ยด้วย body เหมือนกันจุดยึดเดียวกันช่วงล่างเนี่ยฮะสมมติแหนบเดิมๆมันโค้งใช่ไหมฮะ 808 พอเป็น RX-3 อยากเตี้ยเนี่ยเกิดมาเนี่ยแหนบเขาตรงกว่าเลย แล้วก็สั้นกว่าด้วยในหูโช้คหน้าไอ้หูแหนบหน้าหลัง เพื่อไม่ให้ตรงเตงอ่ะมันโยไปข้างหลัง
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าแหนบใช้แหนบ 808 แล้วดัดตรง มันก็จะยาว
ครับ
หูตรงเตงจะเอ็นไปข้างหลังเนี่ย
ครับ
นี่เกิดมาแหนบสั้นเลย ตอนแรกผมบอกว่าอยากเตี้ย เขาบอกเตี้ยสุดแล้ว เตี้ยกว่านี้มันจะเสียแหนบละ
ครับ
ผมก็แบบเฮ้ยก็ช่างมันดีวะแหนบก็เรื่องเล็กเปล่าก็ไม่เสียดายถ้าจะดัดเขาบอกว่าอันนี้มันแหนบ RX-3 ของใหม่ ผมอ้าวไม่เหมือนกันอีกเหรอแหนบเขาก็เลยอธิบายให้ฟังเฮ้ยแหนบ RX-3 มันสั้นนะ
ครับ
แล้วก็จำนวนแผ่นรู้สึกจะน้อยกว่าด้วย ผมก็เลยโอเคงั้นก็เตี้ยเท่านี้แหละ
ก็เน้น stroke สั้น
ใช่
ผมแอบเห็นว่ามันเป็นนี่เป็นคาร์บอน
ใช่ครับ ก็
ทำไม
เบาเอาหน่อย ฝากระโปรงเดิมมันหาไม่ยากฮะ
ครับ
เพราะว่ามันเหมือน 808 ฝากระโปรงเดียวกัน ถ้าเป็น RX-3 ตัวแรกเนี่ยจะ จะขึ้นด้วย S102
ครับ
ถ้าเป็น RX2 RX-3 รุ่น 2 ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าฉลาม
ครับ
มันจะเป็น S124 ตัวหลังเนี่ย สี่ประตูผมจำไม่ได้ว่ามันลงท้ายด้วย A หรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าเป็นแวนแต่ถ้าเป็นเก๋งแต่เป็นคูเป้เนี่ยมันลงท้ายด้วย A
ครับ
แต่ถ้าเป็นวากอนลงท้ายด้วย W
S102W
S102W หรือ S124W
ครับ
ฮะ
สำหรับ Return to Retro ครับ ครั้งนี้ก็เป็น RX-3 สวยๆ รถแท้นะครับ จากคนเล่นตัวจริงครับ พี่ใหม่ P&C Garage นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหม่ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่ให้ข้อมูล
ครับ
RX-3
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เต็มๆครับสำหรับรายละเอียดของเจ้า RX-3 Savanna นะครับ คอลัมน์ Return to Retro นะครับ ยัง มีรถอีกคันหนึ่งนะครับของพี่ใหม่ ซึ่งเป็นรถ RX-3 เหมือนกัน แต่เป็นรถ ในตัว wagon นะครับ ซึ่งคันนี้ถูกเก็บอยู่นานมากนะครับ แล้วก็ พี่ใหม่เริ่มทำแล้วนะครับ แอบมีเซอร์ไพรส์เราเล็กๆนะครับ เอาไว้เทปหน้านะครับ เรามาเจาะรายละเอียดกันว่า RX-3 wagon รถแท้ที่พี่ใหม่อุตส่าห์ ข้ามน้ำข้ามทะเล ไปหามาจากญี่ปุ่น และเป็นรถแท้เดิมทุกชิ้น จะเป็นยังไงครับ ต้องติดตามนะครับ รายการ Return to Retro นะครับ ผมพีสีภาคเจ้าเดิม เจอกันครับ
จุนมี GoPro ดิ
ไม่เอาโทรศัพท์มาจากเรือ
โอ้ย เสียดายรถ
เดินอีกแล้วเหรอ
เออ
แต่เมื่อกี้พุกได้แล้วรูปหนึ่ง
แค่เอามุมตีไปเฉยซึ่งได้แล้ว
พี่บีช้าหน่อย